บางครั้งชีวิตดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างไร้จุดหมาย แต่จู่ๆทุกอย่างก็เริ่มลงตัวราวกับมีพลังบางอย่างกำลังช่วยคุณอยู่ นั่นอาจเป็นเพราะคุณกำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตโดยไม่รู้ตัว วันนี้เราจะมาเรียนรู้ ห้า สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังดึงดูดสิ่งดีๆ พร้อมวิธีเสริมพลังการดึงดูดให้แรงยิ่งขึ้น สัญญาณที่หนึ่ง ความรู้สึกสงบและมั่นใจอย่างไม่มีเหตุผล คุณเคยรู้สึกไหมว่าจู่ๆก็มีความสงบเกิดขึ้นในใจ ทั้งๆที่สถานการณ์รอบตัวอาจยังไม่เปลี่ยนแปลง แต่ในใจกลับรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังเป็นไปในทางที่ดี นี่คือสัญญาณแรกที่บ่งบอกว่าคุณกำลังดึงดูดสิ่งดีๆ ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นเพราะจิตใต้สำนึกของคุณรับรู้ว่า ทุกอย่างกำลังลงตัว และเป็นไปตามที่คุณต้องการ วิธีเสริมพลัง ฝึกสมาธิทุกวันอย่างน้อยวันละ ห้าถึงสิบ นาที เขียนบันทึกความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน พูดคุยกับตัวเองในแง่บวกเชื่อมั่นว่าทุกอย่างกำลังเป็นไปในทางที่ดี สัญญาณที่สอง การเห็นเลขคู่หรือเลขซ้ำบ่อยขึ้น สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที สองร้อยยี่สิบสอง สามร้อยสามสิบสาม หรือเลขคู่อื่นๆที่คุณเห็นบ่อยขึ้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นสัญญาณจากจักรวาล เลขเหล่านี้เป็นเหมือนรหัสลับระหว่างคุณกับจักรวาล เป็นการยืนยันว่าคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง และสิ่งที่คุณปรารถนากำลังจะเป็นจริง วิธีเสริมพลัง จดบันทึกเลขที่คุณเห็นบ่อยๆ และความหมายของมัน ตั้งนาฬิกาปลุกหรือการแจ้งเตือนด้วยเลขมงคลเหล่านี้ ใช้เลขเหล่านี้เป็นรหัสผ่านหรือตั้งเป็นวอลเปเปอร์ โทรศัพท์ สัญญาณที่สาม การพบคนที่มีความคิดเหมือนกัน สังเกตไหมว่าจู่ๆคุณก็เริ่มพบคนที่มีความคิดคล้ายกัน คนที่มีความฝันหรือเป้าหมายใกล้เคียงกับคุณ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นสัญญาณว่าคุณอยู่ในความถี่ที่ถูกต้อง คนเหล่านี้อาจเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนร่วมงานหรือคนแปลกหน้า พวกเขาเข้ามาเพื่อสนับสนุนให้กำลังใจหรือช่วยผลักดันคุณ วิธีเสริมพลัง เข้าร่วมกลุ่มหรือชุมชนที่มีความสนใจเหมือนกัน แบ่งปันความฝันและเป้าหมายของคุณกับคนรอบข้าง เปิดใจรับฟังและเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น สัญญาณที่สี่ ความฝันที่ชัดเจนขึ้น ฝันไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อเจ้อแต่เป็นสัญญาณจากจิตใต้สำนึก ถ้าคุณฝันเห็นภาพที่เกี่ยวกับสิ่งที่ต้องการบ่อยขึ้น นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าสิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นจริง ฝันเหล่านี้มักชัดเจน สมจริงและให้ความรู้สึกดี บางคนฝันเห็นตัวเองได้งานใหม่เลื่อนตำแหน่งหรือประสบความสำเร็จ นี่คือวิธีที่จิตใต้สำนึกบอกว่าเตรียมตัวให้พร้อม สิ่งดีๆกำลังจะมา วิธีเสริมพลัง จดบันทึกความฝันทันทีที่ตื่นนอน วิเคราะห์ความฝันและหาความเชื่อมโยงกับชีวิตจริง ใช้เทคนิคฝันรู้ตัว Lucid Dream เพื่อควบคุมความฝันของคุณ สัญญาณที่ ห้า ความรู้สึกตื่นเต้นและกระตือรือร้น คุณรู้สึกมีพลังงานเต็มเปี่ยมโดยไม่มีเหตุผล อยากลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรือพัฒนาตัวเอง นี่คือสัญญาณว่าคุณพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ความกระตือรือร้นนี้ไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่วคราว แต่เป็นพลังที่จะผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้า และเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น วิธีเสริมพลัง ทำลิสต์สิ่งที่คุณอยากทำ และเริ่มลงมือทำทันที ตั้งเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาวพร้อมวางแผนปฏิบัติ หาคนที่มีพลังงานเชิงบวกมาอยู่รอบตัว เมื่อคุณเริ่มสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้ในชีวิตของคุณ นั่นคือช่วงเวลาที่คุณควรหยุดและใคร่ครวญ เพราะจักรวาลกำลังส่งสัญญาณให้คุณรู้ว่า สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น การดึงดูดสิ่งดีๆไม่ใช่แค่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นผลจากการกระทำความคิดและความรู้สึกของคุณ เมื่อคุณมีความคิดเชิงบวกและเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ คุณจะสามารถดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุป หนึ่ง ความรู้สึกสงบและมั่นใจเป็นสัญญาณแรกที่บ่งบอกว่าคุณกำลังดึงดูดสิ่งดีๆ สอง การเห็นเลขคู่หรือเลขซ้ำเป็นการยืนยันจากจักรวาลว่าคุณอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง สาม การพบคนที่มีความคิดเหมือนกันช่วยสนับสนุนและผลักดันคุณไปข้างหน้า สี่ ความฝันที่ชัดเจนขึ้นเป็นสัญญาณจากจิตใต้สำนึกว่าคุณกำลังเข้าใกล้เป้าหมาย ห้า ความรู้สึกตื่นเต้นและกระตือรือร้นเป็นพลังที่ผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้า การเข้าใจและสังเกตสัญญาณเหล่านี้ จะช่วยให้คุณสามารถใช้พลังของการดึงดูดได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่าลืมว่าคุณมีพลังในการสร้างชีวิตที่คุณต้องการ เพียงแค่เปิดใจและเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อคุณเริ่มเห็นสัญญาณเหล่านี้ จงเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิต เพราะสิ่งดีๆกำลังจะมาถึงคุณ ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามช่อง สรุปสั้น สวัสดีค่ะ